สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า War Thunder นะครับ และรถถังที่ผมจะนำมาเล่นในคลิปนี้นั่นก็คือ M4A2 Sherman นะครับ เป็นรถถังสัญชาติอเมริกานะครับผม Battle Rating อยู่ที่ 4.0 ในแรงค์3นะครับ กระสุนปืนที่ผมใช้ประมาณนี้เลยครับ APCBC นะครับผมเจาะเกราะอยู่ที่ 104 มิลลิเมตรนะฮะ และArmor Piercing นะครับ เจาะเกราะอยู่ที่ 139 มิลลิเมตรนะครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวนี่เราเจอด่านนี้นะครับ คุณสังเกตด่านเวียดนาม แจ๋วแจ๋วแจ๋วเราเจอกับอะไร เยอรมัน ญี่ปุ่นและอิตาลีฮะ ฝั่งอักษะ แล้วของเราพันธมิตรมันต้องอย่างไงครับผมโคได้ feel ไปกันเลยครับ คันนี้ผมก็แต่งครบแล้วนะครับ มันก็จะมีเกราะเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ อะไหล่ตีตะขาบ แต่บริเวณด้านข้างด้านหน้าและป้อมปืนนะครับผม จริงๆมันไม่ได้ fix นะครับ มันเอากระสอบทรายหรือพวก อะไรต่างๆของรถถังที่มันประดับประดับเนี่ย มาเป็นเกราะเสริมได้นะครับ เหมือนในหนังภาพยนตร์อะไรนะ รถถังโกดอะที่มันเอาไม้แปะไว้ด้านข้างของตัวรถนะครับ ป่า ต้องคุมการจุด A นะครับ พวกมันจะ แห่กันมา ความเร็วถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเวลาถอยรถเนี่ย <laughs> อย่างช้าเลยนะครับ ตามสไตล์รถ เชอร์แมน และที่สำคัญนะมันก็บางครับผม เกราะพึ่งพา ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วแต่ว่า เป็นมุม อะไรอย่างนี้ โอเค ไป เท่อะคันนี้คันรักของผมเลยนะครับ โคตรชอบอ่ะ ไหนดูซิโอ้โหกำลังขับอ้อมเข้าไปนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ขับรถขึ้นเนิน โอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้คอปเตอร์ ฮิวอี้ ระเบิดนะครับ ไหนขอชมซากฮิวอี้หน่อย โอเค ชมพอละ ขึ้นรถกันต่อ ศัตรูไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนเราก็มากองอยู่แถวจุด A นะครับ กันฐานใครกันฐานมัน ไม่เป็นไรไม่รีบ เกมไวไม่ใช่ว่าจะดีฮะ โอเค เพื่อนสั่งแคป B ครับผม ฟังดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่ายนะครับศัตรูมันดัก อ๋อใช่แล้วก็มีปืนนะครับมีปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตร บริเวณตรงด้านบนของป้อมปืน และมี 7.62 นะครับอยู่ตรงบริเวณตรงป้อมปืนแต่จริงๆมันมี ตรงผู้ช่วยพลขับนะครับเห็นไหม ตรงด้าน ซ้ายของรถถังเห็นไหมครับ จริงๆได้ แต่ตัวเกม ไม่ให้เอามานะครับ เดี๋ยวปืนมันเยอะเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราเป็นแบ็คอยู่ โอเคตายละ ต้องห่วงเพื่อนเราคุ้มกันนะอยู่ KV2 ยิงไปแล้วนะครับกำลัง reload กระสุน มีศัตรูด้านล่างนี้นะครับ มันยิงไปแล้วเราก็ยิงมั่งตูม ปืนกลกระหน่ำไป มันดีจริงๆเลยพวกรถเชลแมนเนี่ย มันมีจุด 50ต้องเล่น safe นิดนึง เดี๋ยวตายแบบไม่รู้ตัว นี่ผมขับตาม KV2 อยู่นะฮะ กะจะเป็น back ให้เขา โว้ ไปไหนวะ ตัวยิงจากไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราเคลื่อนรถไปทางนี้นิดนึง KV2 เราวูบไปแล้ว มันน่าจะอยู่ทางขวานี่ครับ โอเคเพื่อนเราเก็บได้แล้ว โอเคปืนเสีย มันทำอะไรไม่ได้แล้ว Panzer 4 เพื่อนบอกว่าให้ระวังขวาครับ มันมีศัตรูทางขวาใช่ไหม ป่างั้นเรา ขับรถไปทางขวากันดีกว่า นี่ไงเพื่อนเราย้ำนักย้ำหนาแล้วป่าเดี๋ยวเราไป เคลียร์เอง เพื่อนคนนี้ก็ไปเหมือนกันครับเดี๋ยวระวังหลังก่อน ไม่ใช่มีรถมาเติมนะ เคลียร์ เสียเวลานิดนึงเพื่อนอุตส่าห์ บอกว่าศัตรูมันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหซ้ายนี่ไงเขาไม่เห็นผมด้วยสวัสดีพี่ เขาไม่เห็นผม อะไรกันนี่ โอ้โหแบบขับป๋อเลยอะ โอ้เมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นจริงๆนะถ้าเกิดเขายิง ผมวูบไปแล้ว โอ้ย น่ากลัว ป่ะเดี๋ยวเราไป ดูศัตรูก่อน อ๋อศัตรูบอกเพื่อนเราบอกว่า มันอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมขับรถเลี้ยวขวา ได้เดี๋ยวเราไปตุ๋ยมัน ตุยสระตุยตุย โอ้ลุยน้ำอีกแย่แล้ว รถถังอย่างเรานี่มันขับลุยน้ำไม่ได้ครับ เฮ้ยได้แต่ว่าขับช้า โอเค ขับชน โอ้ เรากลับมาจุดเริ่มต้นนะครับที่เราขับมา ขับวนไปวนมานะครับ ไม่เจอใคร โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ และ ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ก็ยังยืดเยื้อกันอยู่ครับยังไม่มีใคร แคปได้ครับผม เดี๋ยวเราจะจอดรถ ดักโจรตีดี คือดักยิงอ่ะ โอเคเพื่อนเราสั่งแล้ว ตอนนี้ค่อนข้างยืดเยื้อนะครับ โอ้ดูนั่นสิ รบกวนกระหน่ำไป โต โอ้ <laughs> ขับมาด้วยความเร็วสูงเอ้าเพื่อน ที่อยู่ที่ฐานตายครับเอ้า my gosh
Attention to the designated grid square.
หรือว่ากด eject เดี๋ยวเอ้านี่ อ๋อ กันเนอร์ผมตายไม่ เปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคนแล้วมันยิงผมแล้วไม่ โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาเครื่องบินเราแล้ว เครื่องบินและเอาระเบิดมาเลยครับ ตามนี้กระสุน กาว target มาไถพื้นกันแบบ ล้วนๆ support มาแล้วหนูๆ อะไรดีวะ ระเบิดใส่ SPA ดีกว่า ระเบิดเรียบร้อย ดูระเบิด อ๋อมันต้องอย่างนั้น ไหนดูหน่อยเซ เอา เอ ทิ้ง ฟุบบ๊ายบาย อ๋อ สุดยอด ทีนี้เราก็จะยิงศัตรู ด้วยปืนกล 20 มิลลิเมตรของเรานะครับ หาศัตรูกัน ศัตรูอยู่ไหนอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ no SPA มันเกิดใหม่ครับ โอ้ เฮ้ย เป็นไรเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยสู้ ดึงขึ้นโอ้โหหางเสือขาด อ๋อตายไป อ๋อเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเพื่อนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> แต่เราก็โอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้ยหางเสือเราขาดอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเราเป็น Black Up ได้ไหมมาดูมาดูมาดู น่าจะได้นะโอ้ไม่ได้แล้วว่ะอ๋อตุ้งตุ้งตุ้ง Let's do it ตาที่สอง ป่าเรารีบไปจุด C กันเถอะ ฝั่งนั้นมีอังกฤษแปรพักนะครับ ไปอยู่ฝั่งเยอรมัน นี่ของเราพันธมิตรเลยนะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นแปรพักไปอยู่ฝั่งพันธมิตรแล้ว รีบรีบรีบให้ว่องเลย รึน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 เนี่ย รีบเอ้า ผมลืมใส่ลายพรางไม่เป็นไร ลืมใส่ลายพรางครับ บางทีมันก็ใส่ให้เองเลยนะแต่ละด่านนะอย่างที่เราเจอแมปที่แล้วนะครับแมปเวียดนาม มันใส่ลายพรางให้เองเลย <laughs> เราจะไปตรงไหนดี ศัตรูมาละ อาร์ตี้ลงไป ไปตรงนี้มีโพเดียมด้วยว่ะ อ๋อพี่ใหญ่เขาจะ รีบไปก่อนนะครับ ดูครับโพเดียมว้าวโคตรเจ๋ง ชมฉากสักนิดนึง
Enemy forces have captured a zone.
ศัตรูเปล่า เดี๋ยวเราดักไปตรงนี้ก่อนครับ ตาที่แล้วเราพลาดไปหน่อย พอเราไม่เคลื่อนรถมันไม่มานะฮะพอเราเคลื่อนรถปั๊บ มันเจอกระโดดบังเอิญ ไอ้แล้วแพนเซอร์ 4 F2 อะ จอด standby ก่อนครับอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ถึงแม้ว่ารถถังเรามีเกราะก็จริงนะครับแต่เกราะก็บางอย่างก็ไม่ได้หนาในขนาดนั้นนะฮะ เจอรถถังที่มันแบบ เจาะเกราะนะรู้สึกได้ยินเสียงรถถังจากทางซ้าย ได้ยินเสียงรถถังจากทางซ้ายครับ รถถังเพื่อนเราหรือเปล่า
Allied forces have captured a zone.
เพื่อนเราครับผมไป
The enemy's getting closer to victory.
เฮ้ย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  มันยิงอะไรน่ะ เขายิงอะไร เป็นรถถังศัตรูครับผม Panzer 4
Allied forces have captured a zone.
ปืนไม่แตกด้วย โอ้ยโดนยิง
The artillery is ready.
เสียงจูครับผมโอ้โห รถอังกฤษว่ะ
Attention to the designated grid square. Allied forces have captured a zone. Attention to the designated grid square.
โอ้เป็นคอมเวลนะครับ โอ้โห ใครยิงจากไหน ห้าวหลายมาคอมเวล ห้าวหลายครับผม มันยิงตรงเกาะเสริมของเรานะครับ ตรงนี้พอดีเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> เป็นรูเลยครับแล้วก็ตรงนี้มีเกราะเสริม ช่วยเอาไว้ว้าว ว้าวต้องร้องว้าวครับผม โคตรเจ๋ง อังกฤษนี่ก็ถือว่ารถเจาะแรงพอตัวเลยนะ ดีที่ว่าเรามีเกราะเสริม โอเคแค่ฐานครับมันจะสปอนคือบินมาหรือเปล่า ทิ้งระเบิดยิงจรวดมาเราจบเลยนะฮะ ว้าตกใจหมด <laughs> โอ้โหเฮ้ยดูนี่สองคันเลย